สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังเพื่อเราจะได้เอาไปใช้จ่ายในคนละครึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าแอปเป๋าตังนะครับ แล้วกดเข้าตรงเติมเงินเข้า G-wallet นี้นะครับ ในหน้าวิธีการเติมเงินผ่านธนาคารนะครับ เลือกธนาคารของเรานะครับ เสร็จแล้วเลือกแอปธนาคารของเรานะครับ ถ้าในมือถือของเราไม่มีแอปธนาคารนะครับ ให้จำเลขตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เอาไปบอกคนที่จะเติมเงินให้เรานะครับ หลังจากที่เราได้เลขแล้วนะครับ เราก็เข้าไปในแอปธนาคารของเรานะครับ เข้าตรงเติมเงินนะครับ เติมเงินเสร็จแล้วนะครับ กดตรงคำว่ายอดนิยมนะครับ มันก็จะมีคำว่าเติมเงิน G-wallet นะครับ กดเข้าไปครับ เราก็จะเอาเลขที่เราจำไว้เมื่อกี้นะครับ มาใส่ตรงช่อง G-wallet 15 หลักนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่เลข G-wallet ของคนที่เราจะเติมให้แล้วนะครับ ก็กดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมครับ เสร็จแล้วอาจจะบันทึกช่วยจำนิดหน่อยก็ได้นะครับ เติมเป๋าตังให้ยายให้ใครก็ได้หรือว่าไม่เขียนก็ได้นะครับ ช่องนี้ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมา ตรงนี้ให้เราดูชื่อนะครับ ดูนามสกุลและจำนวนเงินให้ดีนะครับ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เงินก็จะเข้าไปในแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเอาไปใช้จ่ายคนละครึ่งได้เลยครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ